เฮ้ยใครวะน่ะเฮ้ยออกมานะเว้ย
เฮ้ยอย่าตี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 
เฮ้ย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 ใจเย็น
เฮ้ยเราเล่นไม่เป็นเราเล่นไม่เป็น
เอา ชิบหายแล้วเราก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันวะ แล้วแม่งเล่นกันยังไงวะเนี่ย
เออ เราก็ไม่รู้ว่ะ
งั้นเดี๋ยวเรา
อย่าตีนะอย่าตีนะ
เคงั้นเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยปะ สวัสดีครับพบกับผม Evil Twin นะฮะกับ Dark Twin ในรายการ TwinsGameCaster นะฮะวันนี้ก็ เราก็จะมาฟาร์มในเซิร์ฟ FM กันนะฮะก็ map อะไรวะ เมืองอะไรเมืองอะไร
map โคโลราโด
เมืองอะไรเมืองอะไร CLEARVIEW โอเค
เคลียร์วิว เคลียร์วิวเคลียร์วิว
เรา เฮ้ยตีอะไรเนี่ยเฮ้ยไปเราไปฟาร์มกันเถอะ
ไป
ไป
เข้าเมืองมีผีไหมวะ
เมืองไม่มีผีเมืองเนี่ย
จริงเหรอ มึงหลอกกูปะเนี่ย
ไม่ได้หลอกกูพูดจริง เฮ้ยแล้วทำไมแม่งเริ่มเหลืองวะเนี่ยเฮีย
จริงอ่ะ คนปะวะ
แม่งกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เฮียนอนอยู่นั่นน่ะ
ผีอ่ะ
ผีมั้ง
มึงบอกไม่มีไหม
คนมั้งคนมั้งเฮีย โหมึง
มึงบอกไม่มีไงมึงโกหกกูปะเนี่ย
นี่มึงก็เชื่อกูไปหมดเนาะ ไป
เอาเหรอกูก็บอกว่ากูเล่นไม่เป็นไง
หลา
เออ
<laughs> ไป ตอนนี้ก็เวลาก็ ท้องฟ้าแจ่มใสนะกำลังจะเช้าพอดีเลย
ตีห้า ตีห้าตีห้าตีห้าพอดีเลย
เหมาะแก่การฟาร์ม
ตามแล้วก็ โดนยิงตายนี่ก็ ไม่ใช่นะฮะ
มันมีสิทธิ์ที่จะมายิงมึงอ่ะ แม่งแค่ตัวเดียวเว้ย
ยิงกูอะไรยิงมึงอ่ะ นี่ครับผีตัวแรกที่เราจะฟาร์มมัน
เขาบอกเลยนะ skill แม่งไม่เต็มนะ
เป็นผี
ตัวนี้เพิ่ง
ขวดตำรวจ
เล่นมาใหม่เนี่ยเพิ่ง
มาแล้วครับมาแล้ว
ลุม
ครับครับแทง
เฮ้ยเสียงปืนวิทย์เสียงปืน
ตี เฮ้ย
สกา
กูว่ามีใช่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 
นั่นไง เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ซอมบี้กัน
เดี๋ยวหาปืนก่อนหาปืนก่อน
เคลียร์ซอมบี้ก่อนเคลียร์ก่อน แม่ง
ต้องหาปืนต้องหาปืน ไอ้เหี้ยปั๊มยารอบเดียวไม่เต็มด้วยดิ
ว่ะ
สกาแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะ
อันนี้กูเจอหมวกกูเจอหมวกกูใส่หมวกก่อน
มันยิงเคลียร์ผีชัวร์
โอเคฮะตอนนี้เราก็ สถานการณ์ก็สงบลงแล้วฮะก็ไม่มีเสียงปืนอะไรแล้วนะฮะก็
อืม
มันดิสใช่ป่าวะ
อืมเราก็
มันดิสออกไปละ
ต้องระวังตัวอยู่นะ
ก็ต้องระวังตัวอยู่แม่งเข้ามาตอนไหนก็ได้
เพราะยังมีคน โอ้หายไปแล้วล่ะ <laughs> คนหายไปแล้วแหละ
มาฟาร์มได้สบายใจแล้วมา
หมดแล้ว หมดแล้ว
โอเค
ตอนนี้ก็
เราได้ปืนแล้วใช่ป่ะเราได้ปืนแล้วเนี่ย
เออได้ปืนละ
คิดด้วยเนี่ย
คิดนี่ได้ข่าวว่ากลัวไปให้มึงอะไรวะ
<laughs> เมื่อกี้กูไปหายาอยู่
ในค่ายเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนมาจากค่ายใช่ไหม
เออก็ตรงนี้แหละตรงนี้แหละได้ยินเสียงปืนมาจากตรงนี้แหละ
เนาะ เจอแล้วครับเจออีกปืนหนึ่งแล้วครับเนี่ย ที่92ก็บอก เก็บไม่ได้ด้วยประเด็น
ประเด็นคือไม่มีกระเป๋าอะแค่นี้แหละ
ใช่ใช่เราต้องหากระเป๋า ที่90มีลูกด้วย
RPK นี่มีลูกปะวะ มีด้วย100 นัด หยิบมาเอ้ยแต่หยิบคิดใส่ด้วยวะ เพราะว่าคิดนี่
เดี๋ยว
ได้ข่าวเซิร์ฟนี้แม่งดี
รับประกันความแรง รับประกันความแรง
เซิร์ฟนี้ได้ข่าวแม่งดีมากคิดอะ
เดี๋ยว อ่ะ
MC วะ
ใส่เกราะด้วยครับคุณเกอร์
เค
เออนี่เจอยาอีกแล้ว DX นี่ปั๊มยานี่เต็มเลย
ปึ๊บนี่ ได้ DX เหรอ
เออกูได้มา2 อันแล้วแหละ
โอ้ แม่งดีจังวะ กูมาเซิร์ฟธรรมดานี่แม่ง หายากมาก
ใช่เพราะว่า นี่ครับในการ
เริ่มจะเก็บอะไรไม่ได้แล้ววะ
กูก็ไม่ได้ในการฟาร์มนะ แนะนำให้ระวังตัวเยอะๆ กับคนและก็ผีนะฮะ
เพราะว่าเนี่ย
นี่เก็บแม็กไบสันไป stack ดิจะได้ใช้คิดได้เยอะ
เอ้ยว่ะ เค
เนี่ยไบสันนะ
stack ออกunload คลิปออกมา
นี่อีกอันหนึ่งอะ ผีมาวะ ช่วงนี้ก็หากระเป๋าก่อนแล้วกันเนาะ
แม่งเก็บอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
CLEARVIEW รู้สึกกระเป๋าจะมีตรงนู้นเนาะตรง
น่าจะใน ไอ้นี่เปล่า เขาเรียกว่าอะไรวะตรงที่ดับเพลิงอ่ะ
เนี่ยตามมาตามมา
เค
medkit 2 DX 2นะตอนนี้
ก็ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีไหมดีเนาะ
เฮ้ยวัคซีน ได้ดีได้ดีเริ่มต้นได้ดีเพราะว่าเรามียาใช้เยอะ
เนี่ย มียามีเกราะมีปืนครบแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ช่วงนี้เจออะไรก็เก็บแม่งหมด <laughs> เก็บให้หมดเลย
เก็บให้หมดนะครับ
ช่วงเนี้ยทุกอย่างสำคัญที่สุด สำคัญทุกอย่าง
สำคัญสำคัญมากทุกอย่างเลย แม้แต่พวกที่เราคิดว่าไม่มีความสำคัญคือพวกอาหารอะไรเงี้ย มีความสำคัญหมดนะฮะ
เราต้องเก็บนะครับถ้าเกิดว่า
ในช่วงแรกเพราะว่าในช่วงแรกนี่อาหารนี่จะลดเร็วมากนะครับ
เฮ้ยวิทย์กระเป๋าเต็มว่ะ
เนี่ยในเนี้ยมีกระเป๋า
อะไรที่ไม่ต้องใช้วะ
กอริลล่าวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนมีคนตายว่ะ
เออว่ะเหมือนคนมาแตกไงไม่รู้ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยววิทย์แป๊บนึงนะ
กูว่าเหมือนมันจะ drop มันไม่ได้แตกว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เออกูตีผีเลย
เฮ้ยโอ้ยมันอึดจังวะเออเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้ว
อุ้ยกระเป๋าใหญ่ด้วยเฮ้ยมึงเก็บไปก่อนเลย
เก็บเลยครับเก็บเลยครับเก็บเลยเก็บเลย
กูเก็บอ่ะโอเค กระเป๋าเต็มเลยเดี๋ยว
โอ้โห บอกแล้วมาเก็ตมีกระเป๋า
โอเค
ครับเราก็ไม่ต้องวิ่งกลับ safe อะไรแล้วนะฮะ ระวังแค่คนกับซอมบี้อย่างเดียว
ตั้งแต่เราเล่นมาเนี่ย
ไปดูตำรวจไปดูตำรวจ
แม่งต้องมีสักคนอ่ะคิดว่าเออเราเล่นเซิร์ฟอะไรอยู่วะ คือเราเล่นเซิร์ฟอะไรอยู่ครับคุณวิทย์ครับ
เซิร์ฟบอซี FMZ นะครับ
ก็ แบบไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงแบบวิ่งมาเจอของปืนอะไร drop ง่าย drop เยอะอย่างนี้ก็ ไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่าเซิร์ฟเน้นอะไรนะ
ก็ เซิร์ฟนี้ปรับ เปอร์เซ็นต์การ drop ของไว้เยอะนะครับไปสูงเลยทีเดียว
แล้วก็เพื่อ
เพื่อผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาแบบ จะได้ฟาร์มของง่ายอะไรประมาณนี้
แบบไม่ต้องไปซีเรียสเหมือนเล่นแบบเซิร์ฟอื่นๆนะซึ่งแบบเข้ามาทีหลังก็โดนยิงตายตลอดอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะว่า
แต่
เซิร์ฟนี้เข้ามาก็
เซิร์ฟ
เจอนะเจอปืนเลย
แต่เซิร์ฟอื่นนะเข้ามานะ คนเต็มอ่ะบอกเลย
แต่ว่า
เซิร์ฟนี้ก็ นะ
เห็นคนน้อยๆอย่างเงี้ยแม่งไปยิงกันที่ไหนวะก็ บอกเลยครับมีเป็น map PVP นะเอาไว้แบบยิงกันโดยเฉพาะนะก็
เซิร์ฟนี้เป็น PVP server นะครับ
ครับเป็นแบบเน้นยิงกันอย่างเดียวยิงแหลกแหกกระจุยอะไรประมาณนี้นะฮะก็
โคโลนี่ไม่ค่อยมี ซื้อผีเลย
โคโลน่าจะมีก็ต้องมีตอนกิจกรรมอะไรหละมั้งเนาะที่เขามายิงกัน
อ่ะ หลายๆคนน่าจะถามทำคลิปนี้เพื่ออะไร
เพื่ออะไรอ่ะเนาะก็เพื่ออะไรวะ
คือ ต้อนรับเซิร์ฟไทยที่กำลังจะเข้า ในวันที่ 11 นี้นะครับ คือในการฟาร์มก็น่าจะระวังตัวนิดนึงนะครับ
ก็คือหลายคนก็อาจจะเล่นเป็นแล้วเนาะ
พวก
เล่นเป็นแล้วทำอะไรทุกอย่างเป็นแล้วเนาะ
แต่ในสิ่งที่มาทำก็คือ พวกคนที่มาแบบเยอะๆอะไรอย่างนี้ เซิร์ฟไทยแน่นอนครับเยอะแน่นอน
เซิร์ฟที่กำลังจะเปิดนะครับก็ อยากให้แบบ เนาะเอาเป็นแนวทางเนาะ ก็ไม่ได้อยาก
ขอเป็นแนวทางการฟาร์มนิดนึง
คือไม่ต้องแบบว่ากูเล่นเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็ แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะแต่แค่มาแนะนำเฉยๆนะฮะ นี่กูระวังตัวแล้วเหรอวะกูขึ้นไปปีนบนกำแพงเงี้ย
อุ้ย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 เฮียเฮียเฮีย จะตายแล้ว
อุ้ยมันตามกูมาแล้ววะ เฮ้ย โอเคตายละตัวนึง
โอ้
มียาป่ะล่ะ
มีแล้วมีแล้ว
โอเค เอ้ยเดี๋ยวมีจุดไหนที่ยังไม่ฟาร์มบ้างวะ
เยอะเยอะเยอะเหลือเยอะอยู่ในบ้านอะไรนี้ก็มี
เดี๋ยว แยกกันฟาร์มหรือเปล่ากูหลังนึงมึงหลังนึงอะไรไหม
โอเคโอเค
ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องระวังอะไรมากนะฮะ ระวังแต่โดนตบโดนกัดแค่นั้นเอง
เพราะว่าเซิร์ฟตอนนี้ น่าจะเดือดกันที่ PVP เนาะ
เดี๋ยวก็น่าจะมีนะฮะ คลิปที่ผมไปยิงใน PVP นะ เดี๋ยวก็ จะลองเอามาให้ดูนะฮะ
ติดตามกันติดตามกันนะฮะ
ติดตามกัน อ้าว ไม่มีกระสุน ชิบหายละ บางทีปืนนี้ก็บั๊กนะเว้ย คือเก็บมาใหม่ๆปุ๊บแม่งจะไม่มีกระสุนเว้ย แต่ไม่เก็บใหม่
มึงก็ต้อง drop
เก็บใหม่จะมี
ก็ drop แล้วมึงจะมา
มันจะเป็นเฉพาะปืนที่แบบมีตามธรรมชาตินะ drop ตามธรรมชาติ ใช้ปืนเก็บเสียงก่อนแล้วกัน
ถ้าผีวิ่งหาใครวะ หากูเปล่าวะ หาใครวะ
มันวิ่งไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เหมือนจะวิ่งมาหากูอะ นี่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 
มันวิ่งอ้อมรั้วเปล่าวะ
โอ้โห ออมรั้วแม่งฉลาดเกิน
อ๋อวิ่งอ้อมรั้ว เฮ้ยเจอ med kit อีกแล้ว เอาปะเอาปะ
มีอยู่ 2อัน
มีสองอันละ
พอใช้ได้อยู่ นี่ เอ้ย med kit ในบ้านน่ะ เฮ้ย เพิ่งรู้นะเว้ย
อุ้ย
แถวในบ้านแม่งมี
กระสุนลูกซอง
ยา drop
มีแต่บางที drop ปืนนะ
ใครดักเฟสวะเนี่ย ฝั่งนู้นมาว่ะวิทย์ ยัง <laughs> ต้องพยายามแบบ อย่าลืมเช็คดูคนเรื่อยๆด้วย
ใช่ใช่
เซิร์ฟนี้ก็จากที่เล่นมานะ
โอ้เจอกระเป๋าแล้วนะครับเจอกระเป๋าแล้วอุ้ยเก็บไม่ได้ด้วยเหี้ย นิดหนึ่งนะ
เซิร์ฟนี้จากที่เล่นมานะฮะ ในเมืองโคโลเนี่ย จุดที่เกิดบ่อยที่สุดนะฮะ จุดเกิดที่มีคนเกิดบ่อยที่สุดก็ นี่แหละฮะ Clearview นี่แหละ
คือเมืองนี้แหละฮะ เมืองนี้แหละฮะ
เคลียร์วิวนี่แหละฮะ ที่ระวังก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก
ส่วน
เพราะอย่างนี้แหละ
part หน้านะเราจะไปฟาร์มกันที่ไหนดีวะ อ่า
ขอเมืองที่มัน
แคมป์สปินไหมแคมป์สปินไหม
ขอเมืองที่ไม่ค่อยไกลจากที่นี่วะ
เมืองแคมป์สปินนี้บอกเลย
เอางี้ดีกว่าวิทย์
นะฮะ สุดยอด
เราไปนี่ดีกว่า
อ่ะ
ไปนี่ก่อน เนี่ย สมอ มันอยู่ใกล้ดี
อ่าสมอสมอ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยวิ่งเลยลงไป แคมป์สปินแล้วกัน โอเค
โอเคโอเค part นี้ก็เหมือนกับสำรวจ map Clearview ให้ทุกคนดูเนาะว่า ตรงไหนจุดไหนเป็น ที่ไหนที่เรียกว่าอะไรในภาษาวอซีนะฮะ
เดี๋ยวแนะนำก่อน สำหรับเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะฮะ ไปเรียกในเซิร์ฟอื่นนี่ ไม่เหมือนกันนะฮะ
ได้นะเพราะว่าไม่บางทีมันแค่เปลี่ยนแค่รูปแบบนิดนึงอะไรประมาณนี้
เปลี่ยนรูปแบบบ้านอย่างเงี้ย อาจจะไม่เหมือนกัน แต่หลายคนแม่งคงแปลกใจว่า เล่นเซิร์ฟอื่นเนี่ย ทำไมไม่มีค่ายทหารตรงหลัง Clearview วะ เนาะแต่
เออ ใช่ใช่
ที่เล่นมาก็ไม่มีนะ มีอยู่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวอะ
เซิร์ฟนี้
ที่เล่นมาหลายๆเซิร์ฟก็ไม่มี
ที่มีหลายหลายหลายเซิร์ฟก็ได้จะเป็นโรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
market อะไรนี้มี
แต่เนี่ยไม่มีแน่นอนคือตรงเนี้ย ค่ายทหารเนี่ยไม่มีแน่นอนอะ ที่มีเต็นท์เยอะๆเนี่ย ปกติเซิร์
ใช่มี
ฟอื่นแม่งเป็นตรงไหนวะ
market ตำรวจอะไรประมาณนี้ market ตำรวจ
market ตำรวจแล้วก็เรื่อยๆมาตรงนี้จะเป็นมันจะเป็นตรงไหนวะ มันจะเป็นจุดอะไรวะ จุดเซิร์ฟของเซิร์ฟอื่นอะ ตรงค่ายทหารนี่มันจะเป็นจุดอะไรวะ
ไม่รู้วะเป็นบ้านปะวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
จำไม่ได้แล้วนะเล่นเล่นเซิร์ฟนี้นะ เฮ้ยลืมดูหลัง
เดี๋ยวเราวิ่งไปฝั่งอู่ซ่อมรถตรงนู้นแล้วก็ น่าจะพอแล้วนะเซิร์ฟนี้เนาะ
นี่ครับคุณเกอร์มาดูครับ
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยอะไรอะ
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยตกใจตกใจ อะไรวะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้าหายไปแล้ว ไอ้เหี้ย
อะไรวะน่ะ
โคตรหลอนอะไรมันเป็นอันนี้เว้ย เป็นร่องรอยการยิงปืนของคนเมื่อกี้ คนที่เราไล่หาเนี่ย
มันเป็นอะไรมันเป็นรอยกระสุนปืนเหรอ
ใช่ใช่
มันมีรอยกระสุนปืนเลยเหรอวะ
ลองยิงปืนดูเดี๋ยวมันจะมีกระสุนตก
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ย
อ๋ออย่างนี้เหรอแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ด้านล่างอย่างนี้เหรอ
ใช่
กระสุนหมดแล้ววะ ต้องอัดโหลดคลิปไว้ใช้แล้ว โอเค
มันเป็น เทคนิคนิดนึงนะครับ ในการเล่นวอซี
เพื่อแบบสังเกตว่าแบบแถวนี้มีคนเคยยิงกันหรือมีคนเคยผ่านมาหรือยัง เฮ้ย ลืมชักแม็กว่ะ
อืมคนอืม
ลุมตี
เอาเหี้ยเอาเอา
เฮ้ย
เอาเอาเอา อะไรวะ
ขับรถ มันแหม
เซิร์ฟนี้ขับรถไม่ได้แล้ว
ไม่มีรถให้ขับด้วย
อ่าแนะนำกันก่อนเลยไป market อัน
เค เค ก็
นะครับอันนี้ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
ซูเปอร์มาร์เก็ต เฮ้ยมึงใครมาทิ้ง SVD ammo วะ
อืมไม่ใช่กูชัวร์หลังหลัง
โอเคมีอะไรเข้าไปสำรวจกันเถอะ <coughs> ไม่ค่อยมีอะไรวะ
ก็เรา drop ไปแล้วไงเราเก็บไปแล้ว
เราไปเก็บฝั่งนู้นมาไม่ใช่เหรอวะ
เออ ก็น่าจะ market นี้ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
เออ เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ market
นะครับอีกที่หนึ่งก็น่าจะเป็น นั่นใกล้ๆเลยธนาคาร
ตรงนี้เหรอ
ธนาคาร อืมธนาคาร
เฮ้ยวิทย์มึงมาดูนี่วะ
นะ
และกล่องจดหมายมันมาตั้งรายกลางถนนวะ
เอ๊ะ
โอ้โห
อะไร
แบบรถขี่มานี่ ชนเลยปึ้งเลย เข้าแบงค์ดีกว่า
กูว่า รถขี่มาเนี่ยแม่ง กระดาษกระจุยอ่ะเหี้ย
กระดาษ กระดาษกระจุยอ่ะ โอ้โหแม่ง
แบงค์นี่หน้าตาแปลก
ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นนะ
ๆใช่
ไม่มีอะไรอยู่ดีว่ะ
ของนี่หาย
ไม่มีของอยู่ดี
เกลี้ยง สงสัยไอ้คนที่มามันมาเก็บไปก่อนละ
อืมนี่ดีกว่า
ไปที่ไหนอีกดี เออ
restaurant
รีสอร์ท เซิร์ฟนี้เราตรงนี้เรา drop ไปแล้วเนาะเราเก็บไปแล้ว
เราเก็บไปแล้วเราเก็บไปแล้ว
ซึ่งมีอาหารเพียบ
อาหารเพียบแล้วก็
แต่เซิร์ฟอื่น
ยาจำนวนหนึ่ง
นะเซิร์ฟอื่นบอกเลยมีปืน เซิร์ฟอื่นนะ
แม่งปืนแม่งไป drop ในร้านอาหารไงไม่รู้
ร้านอาหารโคตรเถื่อนอะ ครับเจอ AKM อีกแล้ว
เก็บเลยเก็บทุกอย่างอะจังหวะนี้
โอ้ ม็อบเบิร์ก
เอ้าทำไมกูวิ่งไปกูไม่เจอวะ โอ้วิท
โอ้ shit อู้อู้
ยิงเลยแหละไม่แคร์
เออ
ไม่แคร์สายตาฝูงชนเนี่ย จะตามก็ตามมาเถอะ
แต่แนะนำเซิร์ฟอื่นนะให้ระวังนิดหนึ่งนะเซิร์ฟนี้มันไม่มีคนนะฮะ
ถ้าเกิด ใช่ถ้าเกิดมีคนเนี่ย
ระวังนิดหนึ่ง
สำหรับเซิร์ฟนี้นะถ้าเกิดมีคนอ่ะ ตั้งแต่5คนขึ้นไปอ่ะ
ฟาร์มเลยแนะนำเลยฟาร์มแนะนำเลยอย่ายิงปืน
ตั้งแต่5 คน
ห้ามวิ่งด้วยนะฮะห้ามวิ่งด้วย
ตั้งแต่5คนขึ้นไปอย่ายิงใน Clearview นะ
snipe บนเขานี่ จิบหายนะนี่อันนี้ไม่มีเนาะค่ายตรงนี้ไม่มี
เออตรงเนี่ยตรงนี้ไม่มีในเซิร์ฟอื่นเนี่ย
ในเซิร์ฟอื่นไม่มี มีเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียว
ตรงนี้เราก็มาแล้วมั้งวะ
มาแล้วมาแล้วเอ้ยเจอ honey วะ นี่ก็เอาก่อซ้ายไปใส่ไป
เกาะซ้ายนี่จะถึกกว่าเกาะ MTV ป่ะ
ถึกกว่าถึกกว่า ทน snipe ก่อเฮียเลย
เหมือนทรายเนาะเหมือนยิงปืนแล้วก็ใส่โดนทรายอ่ะ
เออ เอ้ยเจออันนี้เว้ย เจมี่เว้ย
เซมินี่แรงนะ
โอ้แรงแรง
เนาะ
ยิง heavy 10 นัดตาย เฮ้ย
เฮ้ยกอริลล่า
ฟาร์มาดอก
นี่ฟาร์มัส
กอริลลานี่ กอริลลานี่เกาะยอดนิยมเนาะ
วิท คือเอาลงกันเยอะมากไม่ว่าเซิร์ฟไหน นะวิทเอาปืนเมื่อกี้มาโชว์ดิ
อะไร
ไอ้ฟาร์มัสอะเซิร์ฟอื่นไม่มีนี่เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่เซิร์ฟอื่นไม่มี <coughs> ก็จะมีเป็นบางเซิร์ฟนะแต่เซิร์ฟที่เล่นหลัก
เออไม่มี คิ ดก็หาไม่ได้ละคิดอ่ะก็หาไม่ได้
ๆ เอาไม่ได้ในเซิร์ฟอื่น <coughs> แต่บางเซิร์ฟก็น่าจะมีอยู่นะแต่พวกเซิร์ฟ
เนี่ยฟาร์มาอีกอันหนึ่งอ่ะเก็บไปดิ
คือปืนเนี่ยมันมี drop ใน map โคโลนะแต่ แล้วก็มีขายด้วย
มีขายแต่เสือกแพงแพงเพื่อ
แม่งตั้ง แพงแพง
อะไรวะ
เอ้ยลืมอย่างหนึ่งคือเนี่ย forward ใช่ป่ะ ปึ๊บ
เออฟอร์มจิบ
ถ้าเกิด ไปใส่กับไอเนี่ยใส่กับฟาร์มาสเนี่ยหรือปืนใหม่ๆที่แบบ
เซิร์ฟนี้หลุดนะครับเซิร์ฟนี้หลุด
ปืนลาย ปืนลายอะไรเงี้ยเออเสริมนี่หลุดนะครับ
เซิร์ฟนี้เด้งเลย
วิธีทาง
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเชี่ยอะไรนะฮะ
วิธีแก้นะก็ ให้แอดมินดูให้เท่านั้นนะฮะ
อุ้ย
เอาอีเมลไปให้แอดมินนะโอเค
เฮ้ยนี่ตรงนี้จุด drop ดีเหมือนกัน
นี่เฮ้ย ไบสัน
ไอสันนี่แรง
นี่เลย ขอแนะนำเลยใครซื้อพรีเมียมมาวิ่งเข้ามา CLEARVIEW
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ไม่อยากจะบอกเลยแบกสไนกลับกันไม่ไหว
มาทุกรอบนี่เจอทุกรอบนะครับพรีเมียม
แต่พรีเมียมเซิร์ฟนี้ค่อน
เดี๋ยว เจอบ๊อบเบิร์กอีกแล้ว
พรีเมียมเซิร์ฟนี้ค่อนข้างจะแพงหน่อยเนาะ
แพงแพงไม่แพงหน่อยอ่ะแพงเลยแหละ
3,000 3,000อ่ะ
ใช่ โอ้
อัตราเติมก็
โอ้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
อ๋อ
ไอผีข้างๆมัน
มันนิ่งเลย
มาซูม <laughs> มาซูมดูไอ้เหี้ยนี่
อยู่จุดบั๊กไงมันจุดบั๊กมันยิงได้
ไม่รู้ อ๋อ
เนี่ยจุดเนี้ย
ดูนะครับ วันนี้เราจะมาฝัดรถด้าผี
อุ้ย
อ้าวผีตายหมดเลยไอ้บ้า
เฮ้ยทำไมมันแม่นจังวะ skill ยิงไม่มีนะ
ผีไม่ตายหมดเลย
skill
นี่เราจะมา ฝัดรถด้าผีกันนะฮะ 3 2 1อุ้ม
มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
ไหนวะไหนวะ ครับโอ้โหมาไม่ตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้โห ไม่ตัวเดียวละอ่ะกูยิงเลย
ฝัดโดด้านะครับเฮ้ยไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเดี๋ยวฝัดโดด้าผี
ยิงด้านหลังให้
อุ้มกระเด็นนะครับ ถึงกับกระเด็น ก็บรรยากาศในเกมมอซีก็น่าจะเป็นประมาณเนาะ
ประมาณนี้นะในเมือง CLEARVIEW นะฮะก็อัดมาก็น่าจะ20 นาทีแล้วมั้งเนี่ย20ละก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็
ติดตามชม part ต่อไปว่าจะไปเมือง
part ต่อไปนี่เราจะไปเมืองไหนเนี่ยก็ติดตามชมนะครับก็
ไหน
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะก็
Goodbye.
Goodbye จุ๊บจุ๊บ